หลายๆ คนก็จะมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับการปลูกไผ่กิมซุงนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆ ทางนะครับ พี่น้อง ก็มีการล้มนะครับ การล้มก็บ่าวโชคก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับ นี่ครับ ก็ตรงนี้บ่าวโชคจะเอาแหนงทำการชำนะครับ บ่าวโชคก็เลยอาจจะดูฮก ก็อาจจะเบิ่งฮกจักหน่อยนะครับ แต่ว่าลำบ่าวโชคก็ตัดออกนี่ครับ ตัดออกเบิดแล้วนะครับ ก็จะมีแหนงนิดหน่อยนะครับ ก็ส่ำนี้ก็บ่ถือว่าบ่เป็นหยังนะครับ อันนี้ครับบ่าวโชคอะ อันนี้ครับบ่าวโชคชำไว้นะครับนี่ อันนี้ครับ อันนี้ครับบ่าวโชคก็ชำไว้ ก็แต่งบ่ยากครับ เพราะว่าบ่สูงครับผม ก็เฮาก็เอื้อมเอาเลื่อยแต่งเลยนะครับ ตัดออกก็เบิ่งดีครับผม เวลาล้มอยู่ใกล้ๆ ทางแบบนี้ก็บ่มีปัญหานะครับ นี่ครับ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆ เพื่อนบ้านนะครับ ส่ำนี้บ่มีปัญหาเลยครับ นี่ครับ สูงประมาณ 5 เมตรครับ 5-6 เมตร บ่เกิน 6 เมตรนะครับ อันนี้ครับคือกอนี่ อันนี้ครับคือกอนี่ก็บ่าวโชคก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ กอนี้สำเร็จเลยนะครับ คือบ่เกิน 6 เมตรนะครับ 5-6 เมตร กอนี้ก็แล้วครับผม กอนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ลำเก่าบ่มีแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ก็ยังมีลำเก่าอยู่ครับ มีลำเก่าอยู่สองลำครับ สองสามลำ ที่เหลือก็เตี้ยเบิดแล้วนะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆ ครับ คือต้นใดที่เฮาไว้หน่อนะครับ เฮาก็ให้เพิ่นยาวไปจัก 7 เมตรนะครับ แล้วก็เฮาก็จับเขย่าเลยพี่น้อง เขย่าให้มันหักนะครับ พอหักแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณ 5 ถึง 6 เมตรนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆ นะครับ นี่ครับพี่น้องก็ นี่ครับ ฝั่งนี้นี่คือบ่ทันได้เฮ็ดนะครับ เพิ่งแต่งออกแล้วนะครับ นี่ครับ บ่าวโชค แต่ก่อนนี่ โอ้ หลายครับผม กอหนึ่งนี่บ่ต่ำกว่า 20 ต้นนะครับ 20 ลำ บ่าวโชคอะ อันนี้ครับ ตัดออก บ่ได้ตัดน้อยๆ นะครับ ขึ้นโคนเบิดแล้วนะครับ สำหรับไผ่นะครับ นี่ครับ ขึ้นสูงเบิดแล้ว บ่าวโชคก็ต้องเอาแกบเอาดินเข้านะครับ ก็ตัดออกหลายครับ แต่ละกอก็เอาไว้แค่สี่ห้าต้นนะครับ สี่ห้าลำ นี่ครับ ปัญหามาแล้วนะครับ นี่ครับ ปัญหาครับผม กีดขวางทางสัญจรไปมานะครับ พี่น้อง ครับ กะไผ่ทุกไผ่แหละครับพี่น้อง มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ อย่างไผ่กิมซุงกะข้อดีของเพิ่นก็คือหน่อใหญ่นะครับ พี่น้อง คุ้มค่า หน่อเดียวก็ปลูกได้หลายนะครับ ได้น้ำหนัก แล้วก็รสชาติก็ดีครับผม ถือว่าเอาไปเฮ็ดพวกต้มจืด ต้มกระดูกหมูหยังต่างๆ แซ่บนะครับพี่น้อง ฝานแบบฝานสดๆนะครับ อย่างมื้อนั้นผมเก็บไปหน่อเดียวนะครับ ชั่งได้โลกว่านะครับพี่น้อง ชั่งได้โลกว่า บ่าวโชคก็ขายได้ 60 บาทนะครับ บ่าวโชคก็ฝานสดๆเลย เอาไปขายในบางหมู่บ้านนะครับ ถุงละ 20 บาทนะครับ ย่างไปคราวเดียวก็เบิดแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน่อไม้นอกฤดูนะครับ ถ้ามีหน่อไม้นี่ขายดีครับช่วงนี้ แต่ว่าก็บ่ทันได้เห็นออกอยู่นะครับ ก็บ่าวโชคก็ทุกอย่างนะครับ ไผ่ก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ทุกไผ่เลยนะครับ อย่างไผ่ชนิดอื่นก็มีข้อดีคืออาจจะบ่สูงเท่าไผ่กิมซุงนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็มีคือกันนะครับ หน่อก็จะน้อยกว่าหรืออิหยังต่างๆนะครับ ครับ ก็ตอนที่บ่าวโชคซื้อที่นะครับ ก็มีไผ่กิมซุงอยู่แล้วนะครับ บ่าวโชคก็ตัดสินใจว่าบ่ตัดถิ่มนะครับ คือเอามาต่อยอดนะครับ ก็ขายได้ทั้งหน่อแล้วก็ชำกิ่งขายพร้อมนะครับ พี่น้องก็ถือว่าก็ได้ประโยชน์นะครับ ได้ประโยชน์ดีกว่าเฮาตัดถิ่มนะครับ ส่วนปัญหานะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับการปลูกไผ่นะครับ ไผ่ทุกชนิดก็มีความสูงก็ประมาณ 10 เมตรนะครับ หรือบางอันก็บางชนิดก็ 10 กว่าเมตรนะครับ ลมมาก็ธรรมดาครับ ก็จะมีล้มมีหยังแหน่ ก็สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งการแก้ปัญหานะครับ คือถ้ามีการล้มแบบนี้นะครับ เฮ็ดคือบ่าวโชคนะครับ ก็คือบ่ต้องให้เพิ่นสูงนะครับ พี่น้อง เอาเฮ็ดแค่ 5 เมตรก็พอนะครับ เวลาเพิ่นขึ้นมีหน่อแทงขึ้นมานะครับ ให้เพิ่นใหญ่ไปเลยครับ ใหญ่ไปประมาณ 7 เมตร พอได้ 7 เมตรแล้วก็จับเขย่าเลยพี่น้อง เขย่าปุ๊บเดี๋ยวปลายเพิ่นก็หักนะครับ พอหักแล้วจาก 7 เมตรก็จะเหลืออยู่ 5 เมตรนะครับ ก็ง่ายๆครับพี่น้อง สำหรับการวิธีแก้นะครับ ต่อไปอีก 1 ปีนะครับ ครับ ต่อไปอีก 1 ปีบ่าวโชคก็จะเบิดปัญหานะครับ นี่ครับ ปัญหาแบบนี้ก็จะบ่มีนะครับ เนื่องจากไผ่บ่าวโชคก็จะไม่สูงนะครับ ก็จะอยู่ที่ 5-6 เมตรเท่านั้นนะครับ พี่น้องครับ ก็เดี๋ยวบ่าวโชคจะตัดออกนะครับ ครับ ต้นเพิ่นก็จะบ่ค่อยแข็งแรงดอกครับ เพราะว่าไผ่เวลาอยู่โดนๆนะครับ หลายๆปีนะครับ เพิ่นก็จะสูงไปเรื่อยนะครับ ขึ้นโคนนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ ทีละชั้นละชั้นนะครับ เวลาเฮาบ่ได้เอาดินมาถมนะครับ รากเพิ่นก็จะลอย พอมีลมมาปุ๊บก็อย่างที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ ก็คือเพิ่นจะมีปัญหาได้นะครับ แต่ว่าบ่าวโชคก็จะเอาไว้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เอาไว้จังซี่ละ บ่เป็นหยังนะครับ ไผ่บ่ตายง่ายนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็ได้คือกันนะครับ ตามจริงเฮ็ดข้าวหลามก็ได้นะครับ สำหรับไผ่กิมซุงนี่ เอาไปเฮ็ดข้าวหลามก็ได้นะครับ มีคนเฮ็ดอยู่นะครับ เฮ็ดเอาช่วงปลายๆเฮ็ดพี่น้อง ก็ใส่ได้คือกันครับ เอาไว้เพื่อได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ ลำเพิ่นก็ตรงอยู่พี่น้อง นะครับ ลำก็ตรงดีอยู่ เอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับ ครับ บ่าวโชคจะเอาไปชำพี่น้อง อันนี้ครับ มีตาอยู่ครับ ครับ ก็ได้แหนงไปชำอีกพี่น้อง ถ้าเป็นมีอายุแบบนี้นะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ก็คือจะใช้เวลาในการชำโดนจักหน่อยนะครับ แต่ว่าบ่าวโชคก็มีวิธีอยู่ครับ ก็คือบ่าวโชคจะเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ แช่น้ำแล้วให้เพิ่นแตกออกมาใหม่นะครับพี่น้อง วิธีการเอาไปบ่มตา บอกง่ายๆพี่น้อง เอาไปบ่มให้เพิ่นมีรากออกมา ประมาณนั้นครับ ในการแช่ของบ่าวโชคก็จะหาที่ร่มๆนะครับ เป็นฮ่มไม้ อันนี้ครับ แช่ไปเลยครับ แช่ไว้ 1 วัน นี่ครับพี่น้อง บ่าวโชคก็ได้ทำการเอามาบ่มไว้นะครับ นี่ก็ 3 มื้อแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับ หลังจากที่แช่น้ำไว้ 1 คืนนะครับ 1 วันนะครับ แช่น้ำไว้นะครับ ในฮ่ม บ่าวโชคก็จะมาใส่ถังไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาถังใส่น้ำไว้จักแก้วหนึ่งนะครับ ใส่น้ำไว้หน่อยๆนะครับพี่น้อง ก็ 3 มื้อผ่านไปนะครับ เดี๋ยวบ่าวโชคจะเอาออกมาให้เบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ อันนี้ครับ นี่ครับ 3 มื้อผ่านไปก็จะมีรากออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ซึ่งแบบนี้นี่คือสามารถเอาไปลงถุงได้เลยนะครับ ลงถุงดำครับ เอาไปลงถุงดำได้เลย ครับ บ่มีตายนะครับ แบบนี้คือเอาไป ก็เอาไปชำได้เลยครับ แบบนี้ครับ ครับ ก็อีกต้นหนึ่งครับ ก็ต้นใดที่บ่ทันได้เกิดนะครับ บ่ทันได้เกิดรากก็สามารถบ่มต่อครับพี่น้อง แบบนี้นี่คือได้แล้วครับเนี่ย ได้แล้ว แบบนี้จะเร็วกว่านะครับ ที่จริงก็เอาลงถุงได้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเฮ็ดแบบนี้ก็จะได้ผลเร็วกว่านะครับพี่น้อง นี่ครับ แบบนี้ โอ้ คัก นี่ครับ ผ่านเลยพี่น้อง แบบนี้ นี่ครับ แบบนี้นี่ยิ่งโอเคเลยครับนี่ นี่ครับ บ่มสดๆ เลยครับ นี่คือถึงจะตัดออกมาแบบนี้นะครับ บ่มีตายครับพี่น้อง คือเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ติดครับผม ติดแน่นอน อันนี้ครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ แบบนี้บ่ทันได้ออกราก เฮาก็บ่มไว้ต่อครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังครับ เฮาก็เลือกเอาที่ นี่ครับ เพิ่นออกราก เลือกที่ออกรากนะครับ เอาไปชำครับ นี่ครับพี่น้อง แบบนี้ก็คือเอาพร้อมเลยครับ บ่าวโชคก็จะเลือกเอานะครับ นี่ครับ แบบนี้ พร้อมแล้ว แบบนี้ยังนะครับ ยังเราก็เอาไว้ต่อ บ่าวโชคก็จะขัดไปเลยนะครับ ก็แช่น้ำไว้ประมาณแก้วหนึ่งนะครับพี่น้อง บ่ต้องหลายครับนะ นี่ครับ ผ่านแล้วครับแบบนี้ ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ครับ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคนะครับ ตัวนี้ก็บ่าวโชคก็จะเอาไปชำนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ งานสำหรับอยู่ในสวนนะครับ ก็มื้อหนึ่งก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอกครับ ก็คือดูแลให้น้ำให้ปุ๋ย เอาหญ้านะครับ แล้วก็มีหยังก็เฮ็ดไปนะครับ แบบนี้นะครับ เพาะ เอิ้นว่าปักชำไผ่ไว้พร้อมนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ ก็ปักชำไว้นะครับ พี่น้อง ก็มีกิ่งตอนก็ชำไว้นะครับ พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ครับ สำหรับการติดตามรับชมครับ ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม ก็ขอให้พี่ๆ น้องๆ นะครับ อยู่ดีมีแฮงครับ สุขภาพแข็งแรงครับผม สวัสดีครับ ครับ นี่ก็ 10 กว่ากิ่งพี่น้อง มาตรฐานอยู่